ความไม่รู้ดังกล่าวไปนั่นแหละเป็นอวิชชาเป็นอวิชชาปกปิดไม่ให้เห็นอัตถะที่จริงที่แท้ความจริงความแท้ของทุกข์ทั้งหลายไม่ให้เห็นขันธ์ห้าตามที่ควรจะเป็น ไม่ให้เห็นขันธ์ห้าตามที่ควรจะเป็นเพราะว่าขันธ์ห้าโดยทั่วๆไปเนี่ยนะ ถ้าเราอยากจะรู้อยากจะเห็นให้มีความรู้ความเห็นในทุกขอริยสัจตามจริงแท้เนี่ยจะต้อง ไม่ลืมว่าทุกเมื่อใดก็ปีละนะเบียดเบียนเสมอเนี่ยนะผู้ใดเข้าไปเกี่ยวข้องกองทุกข์ทั้งหลายก็เบียดเบียนผู้นั้นจิตใดไปยึดมั่นในกองทุกข์จิตนั้นก็ถูกเบียดเบียนเพราะตัวมันเองนี่ถูกเบียดเบียนอยู่แล้วแล้วก็ตัวขันธ์ห้าก็เป็นสิ่งที่เร่าร้อนสันดาปเนี่ยนะมันเป็นของร้อนอยู่แล้ว ใจใดที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับกองทุกข์ใจนั้นก็ร้อนด้วย เพราะอะไรเพราะว่าสิ่งนั้นเป็น ของร้อนเนี่ยนะโดยสภาวะของมันเองเนี่ยร้อนร้อนเพราะอะไรสันดาปเนี่ยนะก็ชราและมรณะเป็นต้นเผาตัวมันเองอยู่ตลอดเวลา ทีนี้ใจที่เข้าไปเกี่ยวข้องโดยมากมันเกี่ยวข้องไม่เกี่ยวข้องตามจริงนะ มันจะเกี่ยวข้องตามตรงกันข้ามหมด ไอ้ขันธ์ห้าพระองค์ตรัสว่าภาราหเวเนี่ยนะมหาภาระ ที่เรียกว่ามันเป็นมหาภาระนี่เพราะอะไร เพราะว่ามันบริหารมากบริหารยากบริหารรูปก็บริหารยาก รูปนี้บริหารยากนะ บริหารเวทนายากกว่ารูปอีก ปกปิดหลอกๆรูปยังพอได้แต่ปกปิดเวทนานี่ไม่ได้ใช่ไหม ตกแต่งภายนอกให้ดูดีได้แต่ว่าความทุกข์ภายในก็ไม่ได้แปลว่าลดลงแต่งให้กายเป็นสุขได้เอาทุกข์ใจอีกแล้ว พันเวทนานี่แต่งยาก สัญญาก็แต่งยากสังขารก็แต่งยากวิญญาณก็โอ้ยแต่งยากเพราะมันถูกวิญญาณหลอกตลอดตามไม่ค่อยทันวิญญาณง่ายๆหรอกนะผีหลอกมางั้นนะวิญญาณมันก็หลอกจริงๆนะ มันหลอกยังไงอ่ะเคยเห็นไหมตอนขามามันก็เหมือนก็จิตดวงเดียวกันนะคนเดียวกันนี่แหละมาคนเดียวกันนี่แหละนั่งอยู่คนเดียวกันนี่แหละพูดยืนเดินทำกิจการงานคนเดียวกันนั่นแหละพากลับไปมันเดียวหรือใช้ความคิดไปเท่าไหร่แล้ว ก็ยังเห็นว่าอันเดียวเหมือนกับว่าคนคนนั้นนั่นแหละคนคนนั้นนั่นแหละมันก็แปลว่าถูกวิญญาณนี่หลอก วิญญาณนี่มันหลอกให้ดูเหมือนเที่ยงทั้งๆที่มันเนี่ย ไม่เที่ยงนะนะ ท่านอวิชชานั้นไม่ใช่ปกปิดอยู่เท่านี้นะ ไม่ใช่ปกปิดแค่ปัจจุบันอารมณ์อย่างเดียวมันปกปิดทั้งอดีตด้วย ก็เคยได้ยินนะว่าอวิชชาเนี่ยมันปกปิดอดีต ไม่รู้ในอดีตไม่รู้ใน อนาคตไม่รู้ทั้งอดีตและ อนาคต ไม่รู้เลยว่าขันธ์ธาตุอายตนะอดีตมันเป็นอย่างไรมันเบียดเบียนบีบคั้นอย่างไรมันเร่าร้อนอย่างไรถูกปัจจัยปรุงแต่งอย่างไรแล้วก็วิปริณามะสลายไปเช่นใด ไม่รู้หรอกว่าขันธ์อายตนะธาตุที่จะมีต่อไปในอนาคตเนี่ย มันปีละนะมันเบียดเบียนอย่างไรมันเร่าร้อนอย่างไรมันถูกปัจจัยปรุงแต่งอย่างไรและแตกสลายไปอย่างไรแปรเปลี่ยนไปอย่างไรอวิชชาปกปิดไม่ให้รู้ไม่ให้เห็นและไอ้สำคัญก็อย่างที่ว่าไม่อยากรู้ไม่อยากเห็นด้วยสิไม่สนใจที่จะรู้ไม่สนใจที่จะเห็นอันนั้นแปลว่าอวิชชาทำงานได้เต็มที่ พันถามว่าผลพวงของการให้อวิชชาเต็มเปี่ยมสมบูรณ์ให้มันอ้วนพีเลยเนี่ยนะอะไรก็สังสารทุกข์นะถ้าขุนอวิชชาให้เจริญเติบโตได้เท่าไหร่นะสังสารทุกข์ยาวเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมี สังขารสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเวทนาเป็นปัจจัยจึงมี ตัณหาตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติขึ้นชื่อว่าชาติแล้ว ชรามรณะ โสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสก็ตามมาสังสารทุกข์วัฏทุกข์ทั้งหลายก็ไหลไปสืบเนื่องไป อย่างนี้นี่แหละพันธความที่เราทั้งหลายไม่รู้ไม่เห็นไม่แทงตลอดอริยสัจเนี่ยนะโดยเฉพาะทุกขสัจจะทั้งหลายคือทุกขสัจจะทั้งหลายเนี่ยจะอดีตอนาคตหรือปัจจุบัน ความหมายสาระที่จริงแท้สภาวะที่จริงแท้ความเป็นจริงที่จริงแท้ของกองทุกข์คือขันธ์ทั้งหลายก็คือปีละนะเนี่ยแหละมันเบียดเบียนบีบคั้นสันตาปะเร่าร้อนอยู่นั่นแหละมันจะเมื่อใดมันก็เป็นอย่างนี้เห็นไหมเมื่อใดมันก็คือสิ่งที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งขึ้นกว่าจะปรุงได้แต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยนะยากมากเลยนะ อย่างที่ว่า รูปขันธ์ของเราเราทั้งหลายนะกว่าจะปรุงแต่งเลี้ยงดูได้ขนาดนี้นี่ โอ้ยเหนื่อยไม่ใช่ธรรมดานะกว่าจะแต่งให้มันได้เท่านี้นะ แล้วก็ไม่ใช่แต่งเท่านี้แล้วมันจะอยู่ได้จะต้องแต่งอีกต่อไปคำว่าแต่งแต่งด้วยอาหารแต่งด้วยภาษาด้วยยูกด้วยยาด้วยโอ้ยสารพัดออกกำลังกายไปทำทุกอย่างเพื่อให้มันอยู่ต่อไปได้มันสังคตะธรรมที่ปรุงแต่งปรุงแต่งแล้วปรุงยิ่งปรุงยังไงก็ ยิ่งสลาย ปรุงยังไงก็ในที่สุดก็สลายไปเนี่ยนะเพราะฉะนั้นผู้ที่ ศึกษาอริยสัจเนี่ยนะจะต้องไม่เผลอความจริงอันนี้ถ้าเผลอความจริงอันนี้เมื่อไหร่ ปกปิดหลอกตัวเองเมื่อไหร่ก็อวิชชาก็โตเอาโตเอาก็ต้องเมื่อใดที่เราเห็นว่าไอ้ความไม่รู้คือศัตรูที่ร้ายกาจเนี่ยนะ ความไม่รู้ไม่เห็นอริยสัจนี้ถือว่าเป็นอมิตร พระพุทธเจ้าบอกว่า โมหะเนี่ยนะเป็นอมิตรภายในเป็นข้าศึกภายในเป็นศัตรูภายในเนี่ยนะเป็นข้าศึกชนิดที่เรียกว่าไม่มีอะไรจะทำลายขนาดนี้อีกแล้วเนี่ยนะพาล่มจมตลอดเลยก็เพราะอวิชชาที่อยู่ในภายในเมื่อใดที่เรารู้ว่าไอ้ความไม่รู้ความจริงเนี่ยนะไม่เห็นอริยสัจนี่คือความเลวร้ายที่สุดเมื่อใดเนาะสามัญญสำนึกเราจะเป็นอย่างนั้นจริงๆว่าไอ้ความไม่รู้ไม่เห็นไม่แจ้งไม่แทงไม่ตลอดไม่ทำปริญญาไม่ละไม่ทำให้แจ้งไม่เจริญอริยมรรคทั้งหลายเนี่ยมันคือความเลวร้ายเนี่ยนะมันคือโรคร้ายที่สุดเป็นโรคร้ายที่สุดที่จะพาล่มจมพาพินาศพาล่มสลายพาทำลายพาไปสู่อบายทุคติวินิบาตนรกเป็นต้นเมื่อใดที่จะเห็นว่าไอ้ความไม่รู้คือสิ่งที่โหดร้ายที่สุดเลวร้ายที่สุด ถ้าทำใจได้ขนาดนั้นก็ มีวี่มีแววมั่ง แปลว่ามีแววพอจะเห็นอริยสัจได้บ้างเนี่ยนะแต่ก็บอกไอ้ไม่รู้ก็ฉันไม่เห็นเสียหายอะไรก็ว่างั้น เชื่อเหอะคุยคุยกันไปแล้วเนี่ยนะคุยไปคุยมาเนี่ย โดยมากมันพวกอนุรักษ์นิยม ประมาณนี้เจอคุยมามาหลายกับคนแล้วศึกษาธรรมะนี่แหละไม่รู้ก็ไม่เห็นเป็นไรเขาว่างั้น นะก็แปลว่าอะไรก็ชอบที่จะให้มันโง่ต่อไปว่างั้นนะชอบที่จะมีอวิชชาไม่เคยเห็นโทษของอวิชชาเนี่ยนะถือว่าอวิชชาไม่เห็นเป็นไรเลยไม่รู้เรื่องนั้นมันมันลุไม่ได้หรือเขาว่างั้นนะ ขอไม่รู้แล้วก็ขอบรรลุอย่างเงี้ยนะขอโง่ต่อไปแต่ขอบรรลุอย่างเงี้ยก็แปลเป็นภาษาไทยว่าอย่างนั้นจริงๆไม่ต้องการรู้ไม่ต้องการเห็นไม่ต้องการฟังอริยสัจแต่ขอบรรลุอริยสัจ มันจะเป็นไปได้ยังไงเนี่ยนะ ท่านจะต้องพยายามตั้งอัตตะสัมมาปณิธิให้ดีๆเลยนะว่าศัตรูคู่เวรคู่อาฆาตที่จะต้องฆ่า คืออวิชชาเนี่ยนะแล้วก็ฆ่าไม่บาปหรอกเคยได้ยินไหมว่าคนฆ่าความโง่แล้วบาปไม่มีมีแต่บุญอย่างเดียวเนี่ยนะมีแต่บุญอย่างเดียวอะไรจะบุญเท่ากับฆ่าอวิชชาที่อยู่ในภายในฆ่าความไม่รู้ภายในไอ้อวิชชาเนี่ยนะมันเป็นรากที่ชนิดมีพิษร้ายแรงมาก อวิชชาเนี่ยภาษาธรรมะเรียกว่าโมหะมูล แปลว่ารากเหง้าแห่งความเลวร้ายมันเป็นรากเหง้าของความโลภเป็นรากเหง้าของกายกรรมที่ชั่วช้าเป็นรากเหง้าของวจีกรรมที่ชั่วช้าเป็นรากเหง้าของมโนกรรมที่ชั่วช้าเป็นรากเหง้าของราคะและโทสะเป็นรากเหง้าของถีนมิทธะเป็นรากเหง้าของริษยามานะทิฏฐิเป็นรากเหง้าของความชั่วร้ายสารพัดอย่างในโลกคืออวิชชา ถ้าไม่มีอวิชชาไม่มีใครทำชั่วหรอกเคยได้ยินไหมฉลาดเท่าพระพุทธเจ้าแล้วทำชั่ว ไอ้คนที่ทำชั่วไม่เห็นอริยสัจหรอกเชื่อไม่เห็นความจริงถ้าผู้ใดรู้ความจริงผู้นั้นไม่ทำความชั่วเด็ดขาดแต่ที่ทำก็เพราะไม่รู้ความจริงเนี่ยนะเขาบอกเอ้าเขาเคยได้ยินได้ยินกับรู้มันไม่เหมือนกันได้ยินกับรู้แจ้งเข้าใจสิ่งนั้นอย่างสุดซึ้งตลอดสายเนี่ยนะคนที่ปวดหัวจริงๆกับเคยรู้สึกว่าปวดหัวจริงๆกับคนที่คิดเออปวดหัวมันก็ปวดหัวมันก็ต่างกันอยู่แล้วฉันใดผู้ที่ เห็นอวิชชาว่าเป็นสิ่งที่เป็นทุกข์เป็นโทษก็ฉันนั้นเนี่ยนะพระอริยเจ้าทั้งหลายท่านเห็นโทษของอวิชชาจริงๆว่าอวิชชาเนี่ยคือตัวบั่นทอนตัวทำลายตัวที่ร้ายกาจเพราะอวิชชาเวลาเกิดขึ้นเนี่ยนะ มันปกปิดทุกขสัจปิดไว้ยังไง ความจริงทุกขสัจเมื่อกี้ฟังแล้วใช่ไหมว่าความจริงนะทุกข์ไม่ว่าทุกข์คือขันธ์อายตนะธาตุจะเป็นอดีตอนาคตหรือปัจจุบันก็ตามจะเมื่อใดก็ตามมันคือสิ่งที่เบียดเบียนบีบคั้น ปีละนะเนี่ยนะเมื่อไหร่มันก็เบียดเบียนบีบคั้น สันตาปะเมื่อใดก็เป็นสิ่งที่เร่าร้อนเมื่อใดก็คือมหาสังคตะธรรมนะถูกปัจจัยปรุงแต่งกว่าจะปรุงได้ขนาดนั้นก็ปรุงยากยากไม่เชื่อปรุงอาหารแค่ถูกลิ้นเฉยๆนี่ก็ปรุงยากนะปรุงอะไรที่จะถูกตาถูกหูถูกจมูกถูกลิ้นถูกกายเนี่ยแม้จะปรุงถูกใจนี่ยากกว่านั้นอีก ปรุงจริงๆเนี่ยนะกว่าจะปรุงได้อย่างนั้นเสร็จแล้วในที่สุดจะปรุงดียังไงก็ ธรรมชาติมันก็คือสลายไปเหมือนกับเคยเห็นเขาแกะสลักน้ำแข็งไหมโอ้ยกว่าจะแกะสลักน้ำแข็งได้สำเร็จเนี่ยนะแกะอีท่าไหนมันก็ละลายอยู่ดีนั่นแหละ ถามว่าถ้าจะให้มันรักษาให้คงเดิม ไม่ใช่ของง่ายเพราะในที่สุดเนี่ยนะมันก็สลายถ้าเพิ่มความเย็นกว่าเก่าไอ้ที่แกะไว้เสียอีก เพราะมีไออย่างอื่นมาเกาะแทนไปอีกมันก็สวยอยู่แป๊บเดียวฉันใด ขันธ์ห้าทั้งหลายก็ปรุงแล้วก็เป็นอย่างนั้นยิ่งปรุงยิ่งแปรในที่สุดปรุงมากก็แปรมากเขาอย่างที่เขาว่า บางคนเนี่ยนะโหอยากจะรักษาสุขภาพให้ดีก็เลยหายามาทานมาก ในที่สุดก็ตายเพราะยานั่นแหละ ทบทวนว่าเมื่อใดอย่างไรอย่างไรก็ช่างเถอะทุกข์มันก็เป็นอย่างนี้นะต้องไม่ลืมนะต้องไม่เผลอว่าจะเมื่อไรทุกขสัจจะทั้งหลายต้องปีละนะสันตาปะวิปริณามะหรือสังคตะทั้งหลายนี่คือความจริงแท้ของกองทุกข์อวิชชามันปกปิดไม่ให้เห็นความจริงเพราะอวิชชาเนี่ยชื่อว่าเป็นประทัดฐานของวิปลาส พันมันจะเปิดเผยให้เห็นทุกขสัจจะเป็นอื่นเลยว่าทุกข์ทั้งหลาย ไม่ร้อนเย็นใช่ไหม ไม่ปีละนะไม่สันตาปะรอกสุขจะตายมีความสุขมองเห็นว่าเป็นสุขอวิชชามันปกปิดให้เห็นว่าเป็น เป็นสุขในหนึ่งหนึ่ง ถูกปัจจัยปรุงแต่งบอกโอ้ยแต่งเสร็จแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วมันไม่นะมันเป็นของยั่งยืน ว่าวิปริณามะโอ้ยจะวิปริได้ยังไง ยังยั่งยืนเพราะมันเป็นของจริงของแท้เป็นของแน่นอนเพราะ อวิชชาเนี่ยมันสร้างให้เห็นคิดทุกอย่างโดยวิปลาส ว่าเป็นสิ่งที่เป็นของเที่ยงเป็นสุขยั่งยืนแล้วก็บอกว่ามีอำนาจเป็นผู้ที่มีอัตตาจัดแจงกองทุกข์ทั้งหลายได้เพราะอวิชชานั้น เป็นสมุฏฐานเป็นปทัฏฐานแห่งวิปลาสวิปลาสว่าเที่ยงวิปลาสว่าสุขวิปลาสว่าเป็นอัตตาเป็นต้นเนี่ยนะเพราะอวิชชานี้ทำอย่างนั้น อวิชชานั้นยังเป็นปัจจัยอย่างเมื่อกี้กล่าวว่าอวิชชาเป็นปัจจัยที่สำคัญต่อ ปฏิจจสมุปบาทเพราะมันเป็นเป็นหัวขบวนของสังสารวัฏเป็นหัวขบวนของปฏิจจสมุปบาทปันความจบลงที่นรกก็คือเกิดจากอวิชชาเป็นนำหน้า ความจบลงที่เปรตอสุรกายเดรัจฉานก็อวิชชาหัวหน้าจบลงที่กองทุกข์ในมนุษย์หรือเทวดาทั้งหลายก็มีอวิชชาเนี่ยนะถ้าสาวไปแล้วก็มีอวิชชานำหน้าเพราะอวิชชาปกปิดสมุทัยสัจจะ บอกว่าอวิชชาปกปิดสมุทัยสัจจะไม่รู้สมุทัยสัจจะโดยเหตุสามประการ ว่า โดยฐานะโดยอารมณ์และก็โดยการปิดบัง โดยฐานะโดยฐานเนี่ยเพราะสมุทัยนั้น มีการห้ามการแทงตลอดเป็นลักษณะตามความเป็นจริงและก็เพราะไม่มอบให้ซึ่งความเป็นไปแห่งญาณ โดยฐานะเนี่ยนะโดยฐานก็คือ อวิชชาเนี่ยนะมันเกิดร่วมกับอะไรเกิดร่วมกับสมุทัยสัจจะไหม ที่ไหนมีตัณหาที่นั่นมีอวิชชาไหม มีตัณหามีรากเดียวคือ อวิชชา แล้วก็ถามว่าถ้าอวิชชาเนี่ยนะมันรู้โลจากโลภะไหมโลภะรู้จักอวิชชาไหม ใช่ไหม ไม่มันรู้กันนะมันรู้กันแต่ไม่รู้จริง ตัณหาเนี่ยสมมติถ้าคนอื่นเขาไม่ไม่รู้เนี่ยตัณหาชอบไหม ตัณหาชอบความรู้หรือชอบความไม่รู้ ตัณหาเนี่ยชอบความไม่รู้มาก ไม่งั้นเนี่ยถ้าจะหลอกใครสักคนหนึ่งให้สำเร็จก็ต้องไม่ให้เขารู้จริงไงถ้าเขารู้จริงก็หลอกไม่สำเร็จตัณหาที่หลอกมันต้องไปให้อวิชชามันเสริมก่อนนะนะทีนี้ถ้าอวิชชามันจะหลอกอะไรมันก็ต้องฉาบด้วยตัณหาท่านบอกว่าท่านหมายถึงพระพุทธเจ้าบอกว่า อวิชชาจะปิดในสิ่งที่ตัณหาชอบเท่านั้น ตัณหาก็จะจะชอบในสิ่งที่อวิชชาปิดเท่านั้นเอาสิมันมีอยู่คู่เดียวนี่แหละอันทำสองที่ควรละคืออวิชชากับตัณหางั้นถ้าขึ้นชื่อว่าตัณหาเมื่อไหร่จะชอบในสิ่งที่อวิชชาปิด แล้วก็มันก็จะปิดได้เฉพาะแต่สิ่งที่ตัณหาชอบเท่านั้นอวิชชาเนี่ยมันมันปิดอยู่เท่านี้จริงๆเมื่อกี้กล่าวว่าอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมี สังขารเนี่ยนะเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยแก่ คิดง่ายๆก็คือแก่กายกรรมวจีกรรมและ มโนกรรมอวิชชาเนี่ยเป็นปัจจัยแก่กรรม ถามว่ามันเป็นปัจจัยแก่กรรมทั้งหลายเป็นอย่างไร สมมติว่าอวิชชาเวลาเกิดขึ้นเนี่ยเป็นปัจจัยแก่ กายกรรมเนี่ยนะการขยับตัวการยืนการเดินการนั่งการหันซ้ายหันขวาเนี่ยนะการยกมือถือแขนอะไรเป็นต้นเนี่ย อันนั้นเป็นกายกรรมใช่ไหมบอกใช่ การขยับตัวทุกชนิดเป็นกายกรรมใช่ไหมบอกใช่มีผลไหม กายสังขารตัวนั้นอ่ะสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะจนถึงกองทุกข์แห่งในวัฏฏะก็ไหลสืบเนื่องไปอย่างนี้ เห็นอย่างนี้ไหมบอกไม่นั่นแหละอวิชชามันทำงานได้เต็มที่ไม่ให้รู้ว่ากายกรรมเหล่านั้นจบลงที่ไหน ไม่ให้รู้ว่าวจีกรรมที่ตัวเองพูดเนี่ยจบลงที่ไหนอย่างคำพูดที่เราพูดทุกคำเป็นอะไรกรรม เป็นกรรมทั้งนั้นเป็นวจีกรรม แล้วถามว่ามันรู้ไหมว่าผลแห่งคำพูดนั้นอะไรจะเกิดขึ้นรู้ไหมโดยมากรู้ตัวไหมที่พูดอยู่เนี่ยมันจบลงที่ไหนพูดให้มันเป็นอะไรโดยเหตุการณ์ก็ไม่รู้อย่างบางคนเนี่ยไม่รู้พูดให้มันเป็นอะไรก็ยังไม่รู้เลยอันหนึ่งล่ะ แล้วถามว่าเจตนาแห่งกรรมที่เกิดจากคำพูดเนี่ยมันมีอยู่ที่ไหนมันให้ผลอย่างไรแล้วมันจบลงที่ไหนเนี่ยนะรู้ไหมก็ไม่รู้อีกแล้วความคิดนี้เป็นกรรมไหมบอกเป็นเป็นมโนกรรม กรรมเหล่านี้มีผลไหมบอกมีเพราะกายสังขารวจีสังขารจิตตสังขารเป็นปัจจัยจึงมี วิญญาณวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปอันนี้เรียกว่ารวบให้มาเป็นกระแสเช่นเดียวกันแต่จริงๆแล้วมันใยสายสัมพันธ์ของวัฏฏะนี่มันกว้างไกลมากแต่ว่าพระพุทธเจ้าจะย่อให้มันมองเป็นถ้าเข้าใจระบบหนึ่งระบบปั๊บจะเข้าใจอย่างอื่นหมดเลย จริงๆแล้วกายสังขารเนี่ยนะเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะก็ไหลสืบเนื่องไปหากองทุกข์ทั้งหมด วจีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะก็ไหลไปจนถึงว่ากองทุกข์มันสืบเนื่องอย่างนี้ มโนสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะไหลสืบเนื่องกันไปอวิชชาเนี่ยปกปิดไม่ให้เห็นว่ากระแสของสิ่งเหล่านี้มันไหลไปยังไงแล้วมันจบลงที่ไหนมันไม่ต้องการให้รู้ เลยไม่รู้อายุหนะกรรมที่ปรุงแต่งไปสู่ภพ เพราะอวิชชาเนี่ยปกปิดไม่ให้รู้ว่าอายุหนะความประมวลมาซึ่งภพใหม่ ไม่ต้องการให้รู้ไม่ต้องการให้เห็นไม่ต้องการให้ทราบว่าในอดีต สังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเนี่ยนะมันปกปิดไว้ให้หมดปัจจุบันนี้สังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณกรรมที่จะทำต่อไปในอนาคตสังขารเป็นปัจจัยแก่ วิญญาณอวิชชาปิดไม่ให้รู้หรอกไม่ให้รู้ในความเป็นอายุหนะกรรมที่ประมวลไปสู่ภพใหม่เนี่ยนะปกปิดความจริงเอาไว้เลย แล้วก็ปกปิดความจริงว่ากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมหรือตัณหาเป็นตัวมอบทุกข์มาให้ เรียกอะไรนะมอบของขวัญคือกองทุกข์ให้แบบอะไรเคยเห็นไหมไปรษณีย์พิเศษ กล่องพัสดุพิเศษที่เขาส่งมาให้อย่างเงี้ยนะ แกะเสร็จเมื่อไหร่ใครแกะก็ตายอย่างเงี้ยนะ แกะแบบอะไรนะ ขนมที่ผสมอะไรยาพิษมาด้วยอย่างเงี้ยนะตัณหาเนี่ยมันมอบทุกโทษให้แบบนั้นแหละ อวิชชามันปิดไม่ให้รู้ความจริงหรอกให้รู้แต่หน้ายินดีนะรู้ว่าเออกายกรรมแต่เช่นหน้าทำหน้าพูดหน้าคิดหน้าทำหน้าพูดหน้าคิดหน้าทำหน้าพูดหน้าคิดเราต้องทำเราต้องพูดเราต้องคิดเราต้องทำต้องพูดต้องคิดแต่ว่าเมื่อทำไปแล้วมอบอะไรออกมาไม่รู้ นั่นแหละอวิชชาเนี่ยปกปิดความจริงทั้งหมดเลยเนี่ยนะ ถ้าละเอียดลงไปอีกอวิชชาเนี่ยมันปกปิดแม้กระทั่งว่าอกุศลเช่นโลภะเนี่ยนะโลภะมูลจิตทั้งหลายที่ล่วงมาเป็นกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมมันจะมีผลจบที่กองทุกชนิดไหนอวิชชามันก็ปิดไม่ให้รู้แล้วก็อกุศลคือโทสะนี่เวลาทำออกมากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมแล้วเนี่ยนะเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณแล้วนำออกมาซึ่งกองทุกอย่างไรมันก็ไม่ให้รู้เพราะอวิชชาเนี่ยปกปิดไม่ให้เห็นกรรมตามเป็นจริงว่าอย่างเช่นทิฏฐธรรมเวชนียกรรมเนี่ยนะสังขารก็คือกรรมอวิชชานี่ปิดไม่ให้รู้ว่ากรรมเหล่านี้มีเป็นทิฏฐธรรมเวชนียกรรมนะให้ผลในปัจจุบันได้ กรรมเหล่านี้เป็นอุปชาเวชนียกรรมนะให้ผลชาติหน้าได้ กรรมเหล่านี้ทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเหล่านี้เป็นอปราปริยเวทนียกรรมนะ กรรมเหล่านี้นำเกิดได้นะกรรมเหล่านี้อุปถัมภ์ได้นะกรรมเหล่านี้คอยเบียดเบียนได้นะกรรมเหล่านี้ไปตัดไปรอนได้นะกรรมเหล่านี้เรียกว่ากรรมหนัก กรรมเหล่านี้ทำบ่อยแล้วนะกรรมเหล่านี้เป็นอจินกรรมอาสันนกรรมพหุลกรรมเป็นต้น อวิชชาไม่ให้รู้ความจริงไม่ต้องการรับรู้บางคนถ้าอวิชชามากด้วยเนี่ยไม่ต้องการรู้ด้วยซ้ำไปเพราะถ้ารู้เมื่อไหร่ ใครมันก็ตกนรกกันหมดอะสิเขาว่างั้น เอาใครรู้บุญรู้บาปมันก็ตกนรกกันหมดอะสิ มันจะมีใครขึ้นสวรรค์สักกี่คนอ่ะ เข้าใจถูกต้องแล้วคงไม่ต้องตกใจหรอกนั่นแหละคือความจริง ความจริงมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยนะถามว่าทำไมบอกสัตว์โดยมากมันจึงตกนรกอ่ะ พระพุทธเจ้าไม่หลอกเราหรอกเขาบอกว่าพระพุทธเจ้าผู้เป็นสัพพัญญูจะหลอกสาวกด้วยเทศนาไปทำไม ยังไม่เห็นประโยชน์ว่าพระพุทธเจ้าหลอกเราแล้วท่านจะได้ดีอะไรสักข้อหนึ่งขึ้นมาไม่มีเพราะฉะนั้นเชื่อได้เถิดว่าฝุ่นในเล็บ พระองค์เอาเล็บเนี่ยช้อนฝุ่นขึ้นมาพระองค์บอกว่าฝุ่นในเล็บกับแผ่นดินไหนมากกว่ากัน ภิกษุบอกว่าโอ้ยฝุ่นในเล็บมันนิดเดียวเนี่ยเอาแผ่นดินมาหารกี่หมื่นครั้งเนี่ยมันจึงจะเท่ากับฝุ่นในเล็บ ฝุ่นในเล็บนี่นิดเดียวแผ่นดินใหญ่นี่ใหญ่เหลือเกินบอกฉันใดก็ฉันนั้นผู้ที่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์คืนเนี่ยน้อยนักโดยมากก็ไปสู่อบายทุคติวินิบาตนรก